เอมมี่เลือกบำรุงผิวด้วย Golden Moringa Oil เขย่าให้ทองฟุ้ง เพิ่มความฟินในการบำรุงผิว หยดน้ำมัน สองถึงสาม หยดลงบนฝ่ามือ ทาบำรุงให้ทั่วหน้า หรือนวดเล็กน้อยให้น้ำมันซึมเข้าผิวมากยิ่งขึ้น อย่าลืมทาบำรุงที่คอด้วยนะคะ ใช้น้ำมัน Golden Moringa Oil ทาบำรุงปากได้ด้วย หรือจะเลือกใช้น้ำมันมะรุม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทาบำรุงปากก็ได้เช่นกันค่ะ ปกป้องผิวด้วยครีมกันแดดปัญญา ช่วยลดความมัน กันน้ำ กันเหงื่อ สบายผิวไม่เหนียวเหนอะ ป้องกันผิวจากมลภาวะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และแสงบลูไลท์ ทาแป้งปัญญา Soft Focus Golden Moringa เอมมี่เลือกใช้แป้งเบอร์ ศูนย์สาม เหมาะสำหรับสาวผิวเข้มหรือผิวแทน โดยมีคุณสมบัติ บำรุงผิว ควบคุมความมัน และเบลอรูขุมขน ทาทั่วหน้าและใช้แป้งเบอร์ ศูนย์สอง สำหรับทำเป็นไฮไลท์ใช้แปรงเกลี่ยเพื่อให้ความรู้สึกบางเบา ผิวเนียนสวยเป็นธรรมชาติ เขียนคิ้วด้วยแปรงเส้นจะคมชัดกว่าใช้แบบดินสอ ใช้แปรงปัดจัดแต่งทรง ทาอายแชโดว์โทนน้ำตาลธรรมชาติ เลือกสีน้ำตาลนูดหรือสีเนื้อทาที่เปลือกตาเป็นครึ่งวงกลม เลือกสีน้ำตาลกลางทาที่เปลือกตาล่าง เลือกสีน้ำตาลเข้มทาขอบตาบนและล่าง ปัดหางตาให้แหลมขึ้นดูเฉี่ยว ทาเฉดดิ้งสีเข้มให้หน้าดูคมมีมิติ ปัดที่โหนกแก้มใต้กราม ไรผมช่วงหน้าผาก ไล้สันจมูกให้ดูโด่งขึ้น ใช้แป้งเบอร์ศูนย์สองทาไฮไลท์ใต้ตา หน้าผาก จมูก ปลายคาง ดัดขนตา ปัดมาสคาร่า ทาลิปสติก เก็บผมให้เรียบร้อย ใส่ต่างหู และเปลี่ยนชุด เสร็จแล้วค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองแต่งตามเอมมี่กันดูนะคะ ลุคนี้ก็จะเหมาะสำหรับเป็น everyday look หรือว่าจะแต่งสวยเบาๆไปออกงานก็ได้ค่ะ